ทางฝ่ายผู้ที่เขาดำเนินการตอนนั้นโดยมีคุณประยุทธ์เนี่ยร่วมอยู่ด้วยเนี่ยเขาก็เลยเชิญผมเนี่ยนะซึ่งเขาถือว่าเป็นปัญหาหลักของเขานะฮะในการที่ไม่สามารถจะตกลงกันได้แล้วเขาก็คุยเกลี้ยกล่อมพยายามจะว่าเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยเนี่ยขอให้รัฐบาลลาออกซึ่งเรื่องนี้ผมก็ชี้แจงตั้งแต่ที่ประชุมแล้วว่าเราลาออกไม่ได้นะเพราะการลาออกนั้นก็หมายความเราไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญคือเวลาที่รัฐบาลต้องอยู่รักษาการตอนนั้นเป็นรัฐบาลรักษาการเราจะปล่อยให้ประเทศมันว่างไม่ได้แต่ก็ปรากฏว่ามันคงไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เขา ต้องการ เมื่อเป็นไม่เป็นตามเป้าหมายที่ต้องการเขาก็เลยถามผมว่าตกลง ในที่สุดเนี่ยจะยอมลาออกไหม ผมก็บอกไม่ลาออกอพอบอกว่าลาออกงั้นเขาบอกงั้นผมขอปฏิวัติตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปการประกาศตัวเอกศึกนี่ก็เป็นสัญญาณอันหนึ่งเนี่ยนะที่ว่ามันมันชักจะเรื่องมีเรื่องตึงเครียดขึ้นมาแต่ตอนแรกก็ยังไม่คิดว่าจะมีการปฏิวัตินะครับผมก็ยังเฉยๆเพราะว่าทางฝ่ายทหารเขาก็พยายามที่จะเอาฝ่ายต่างๆเนี่ยฮะมานั่งคุยกันนะก็ไปคุยกันที่สโมสรกองทัพบก
ผมว่าเขาเตรียมรัฐประหารแล้วนั่นนะถ้าจำไม่ผิดก่อนวันประชุมเนี่ยมันประกาศกฎอัยการศึกตีสาม เออมัน กฎอัยการศึกปกติมันประกาศเย็นเออนี่มันประกาศตีสามมันยึดอำนาจวางกำลังหมดแล้วฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเปลี่ยนตัวหลายคนมีรัฐมนตรีหลายคนเขาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเอาพี่ชัยเกษมไปพี่ชัยเกษมก็เลยแจ็คพอตเนี่ย
ซึ่งในนัดวันที่สองนี่แหละคือวันที่มีปัญหา นะครับเพราะว่าหลังจากประชุมกันแล้วเนี่ยนะครับในที่ประชุมเนี่ยก็มีการถกเถียงกันมากมายก็ทางฝ่ายผู้ที่เขาดำเนินการตอนนั้น โดยมีคุณประยุทธ์เนี่ยร่วมอยู่ด้วยเนี่ย เขาก็เลยเชิญผมเนี่ยนะซึ่งเขาถือว่าเป็น เป็นปัญหาหลักของเขา นะฮะในการที่ไม่สามารถจะตกลงกันได้ นะครับ เข้าไปในที่ประชุม โต๊ะเล็กแยกห้องออกไปซึ่งแยกห้องออกไปนั้นก็ต้องเรียนว่า ผมคนเดียวแล้วก็ก็คุยเกลี้ยกล่อมพยายามจะว่าเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยเนี่ยขอให้รัฐบาลลาออกซึ่งเรื่องนี้ผมก็ชี้แจงตั้งแต่ที่ประชุมแล้วว่าเราลาออกไม่ได้นะเพราะการลาออกนั้นก็หมายความเราไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญคือเวลาที่รัฐบาลต้องอยู่รักษาการตอนนั้นเป็นรัฐบาลรักษาการเราจะปล่อยให้ประเทศมันว่างไม่ได้ ลาออกแล้วยังไงล่ะจะไปทำไงไปไปโปรดเกล้าใหม่หรืออะไรแล้วมันไม่มีเหตุจะลาออกก็ตามกฎหมายก็บอกแล้วว่าให้รักษาการจนกว่าที่จะมีรัฐบาลใหม่ แต่ก็ปรากฏว่ามันคงไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เขา ต้องการ เมื่อเป็นไม่เป็นตามเป้าหมายที่ต้องการเขาก็เลยถามผมว่าตกลง ในที่สุดเนี่ยจะยอมลาออกไหม ผมก็บอกไม่ลาออกอพอบอกว่าลาออกงั้นเขาบอกงั้นผมขอปฏิวัติตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ชัยเกษมเข้ามาถูกเอาตัวไปชุดรัฐบาลเอาถูกเอาตัวไป
ตอนแรกก็ไม่นึกว่าจะมีอะไรมากมายนะฮะเขาก็รถเขาวิ่งไปทางรังสิตพอไปถึงเห็นป้าย จะรังสิตกับนครนายกนครนายกกับประจีน เขาปิดตา เขาปิดตาทุกคนเลยนะฮะ พอไปถึงที่เนี่ยนะฮะเขาก็ไม่ได้เปิดตาอะไรจนกระทั่งเขา คุมขึ้นไปบนชั้นสองซึ่งต่อมาก็ทราบว่ามันเป็นบ้านพักที่เขาไปให้เป็นบ้านพักรับรองนะฮะคือหมายความเป็นบ้านว่างอยู่ไม่ไม่มีคนอยู่เป็นบ้านสองชั้นอพอไปถึงแน่นอนพอได้รับการเปิดตาเราก็รู้แล้วว่าเราต้องมาพักอยู่ที่นี่แน่ ที่นั่นก็จะมีอยู่สามห้องแล้วก็มีโถงกลางอยู่นะครับ มีฐาน นะคุมทั้งข้างบนและข้างล่างบ้านเนี่ยจะซีลหมด คือหมายความผมอยู่ในบ้านเนี่ยต้องไม่อยู่ในฐานะที่จะเห็นเลยว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับมีใครทำอะไรอยู่ข้างนอกบ้างแต่เรารู้ว่ามีคนคุมอยู่ทางลง นะฮะแล้วก็คนอยู่คุมอยู่ที่กองห้องโถงการรัฐประหารเนี่ยนะมันมันกระทบต่อทุกคนแน่นอนเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองนี่ก็ถูกกระทบแน่นอนอยู่แล้วนะเพราะเวลาที่ที่มีการรัฐประหารแล้วมันมีอำนาจ อำนาจที่ไม่ได้อยู่ในใต้กฎหมาย หรือแม้จะมีกฎหมายแต่ว่าคนก็ยังนึกว่าเขาอยู่เหนือกฎหมายอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยจะทำอะไรมันก็จะต้องคิดหน้าคิดหลังคิดซ้ายคิดขวาไม่สามารถที่จะเดินไปตามอุดมการณ์ของตนเองได้